อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนสมาชิกครับสวัสดีเช้าวันพุธที่ 26 ตุลาคม 2565 ครับวันนี้วันพุธนะครับพุธที่ 26 ตุลาคม เมื่อวานนี้ก็เข้ามาแต่ตัวรองๆครับตัวฟันเรายังไม่เข้านะ 60403 ครับ เมื่อวานนี้ 60403 ปรากฏว่าเลข 4 กับเลข 3 ครับ เข้ามาแต่ยังไม่สมบูรณ์แบบครับเกือบแล้ว นะถ้ามีเลข0นี่ก็เรียบร้อยเลยนะครับแต่ต้อง ผิดพลาดก็เข้าแต่ตัวรองครับเลข4เลข3วันนี้ก็ เอาใหม่ครับ ลองดูแต่สูตรที่เข้าเรา ไปสวยงามไปที่สูตรเด่นล่างนะครับเมื่อวานนี้เด่นบนเราไม่เข้านะ เอาก็มาลองดูสูตรดูครับเอาเด่นล่างก่อนที่เข้ามานะครับ พบกันเช่นเดิมกับเด่นบนเด่นล่าง สูตรคำนวณมือฮานอย เอาละครับเด่นล่างเมื่อวานนี้เราคำนวณได้นี่นะครับ สูตรเด่นล่างเรา4สถิติ10 งวดนะ25 ตุลาคมเมื่อวานคำนวณได้0เลข1เลข4ออกอะไรครับ60403เข้าเกือบหมดเลยครับสวยงามแต่เราก็เน้นเลข0นะครับ เข้าในตำแหน่ง10ล่าง ก็ถือว่าถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเราจะให้เป็น1ดาว จากสถิติ10 งวดก็เป็น11 งวด วันนี้26ครับ สูตรเราใช้ยังไงครับเราใช้หลักร้อย บวกหลัก10 2ครั้ง บวกหลัก10ล่างแล้วไปบวก1 1 3คงที่ครับเมื่อวานนี้4บวก9เป็น13บวก9อีกครั้งเป็น22บวก7เป็น29บวก1คงที่เป็น30ครับเราเอาเลขหลักหน่วยของผลรวมผลลัพธ์30ได้เลข0ครับ0เดินหน้าไป1คงที่ได้เลข1 1บวก3ได้4 0 1 4ออก0 3 0เข้า10ล่าง ถูกต้องเพราะฉะนั้นสูตรนี้ก็ขออนุญาตคำนวณต่อเนื่องไปเลยนะครับ ถ้าจะดูสถิติก็นี่ครับ6เข้า8 6 9เข้า9 9 5เข้า0 5 7เข้า7 6 0เข้า0 3แต่อย่าลืมนะครับเมื่อวานนี้ ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับยังอยู่ในวนลูป7งวดคือเลขเก่าๆที่ว่าอย่างนั้นคืออะไรรู้ไหมครับ60403มีอะไรบ้างครับมีเลข ที่จาม6 2งวดนะครับลองดูดีๆนะครับ เลข4มีไหมครับมีครับ เลข6มีไหมครับมีครับนี่นะครับ ชุดร้อยเก่าตัวร้อยบนกับหน่วยล่างเข้ามานะครับมันเป็นชุดบน เลข3มีไหมครับนี่ครับก็ยังอยู่นี่เลข0มีไหมครับมีครบเกือบหมดเลยนะครับอยู่ในเนี้ย สงสัยวันนี้น่าจะ7งวดแล้วสงสัยจะเป็นตัวเลขใหม่ๆใหม่หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งโอเคนะครับ อาจารย์ดึงเลขรู้สึกจะดึงเลข2เข้ามานะมีเลข2กับเลข8นะน่าจะตัวใหม่ เอาละครับคำนวณไปเลยครับ หลักร้อยครับบวกหลัก10 6บวก0บวก0ได้6เหมือนเดิมครับบวก0ก็ได้6เหมือนเดิมบวก1คงที่ได้เลข7ครับ7บวก1ได้เลข8 8บวก3 11ได้เลข1เอาละครับ รู้สึกจะตามเลข1มาแต่ก็ไม่นั่นแล้วครับเอาเป็นเลข8แล้วกันนะยังชอบเลข8 8เด่นล่างครับเน้นชอบเลข8ครับ เด่นบนสูตรใหม่ครับ ใช้หลักร้อย บวก0 2 4คงที่ครับหลักร้อยหลักเดียวครับ สถิติ10งวดสูตรใหม่ เอาละครับงวดแรก0บวก0ได้0 0บวก2ได้2 2บวก4ได้6 0 2 6ครับออก6 9 8 6เข้าตำแหน่งร้อยบน งวดต่อมาครับ6บวก0ได้6 6บวก2เป็น8 8บวก4เป็น12ได้2 6 8 2ครับ ออก8 4 3ครับ8เข้าตำแหน่งร้อยบน ถัดมาครับ8บวก0ได้8 8บวก2เป็น10ได้เลข0 0บวก4ได้4 8 0 4ครับออก4 9 9 4เข้าตำแหน่งร้อยบน ต่อมาครับ4บวก0ได้4 4บวก2ได้6 6บวก4เป็น10ได้เลข0ครับ โอ้โหนี่แหละครับสูตรนี้ที่เอามาฝากกันคืออะไรรู้ไหมครับ3ตัวบน เราเคยทำเข้าแล้วนะครับ2ครั้งแบบนี้แหละครับ604 406เมื่อเดือนที่แล้วนี่แหละเดือนที่แล้วก็เดือนก่อนหน้ามั้งครับนะครับเข้า3ตัวบนแบบนี้สวยงามครับ เอาลองดูครับงวดนี้6บวก0ได้6 6บวก2ได้8 8บวก4 2ได้เลข2 6 8 2ครับ เพราะฉะนั้นเอาสูตรใหม่สูตรนี้เป็นหลักเลยนะครับวันนี้6 8 2เด่นบน อาจารย์ก็เลยเอานี่แหละครับ ตาม1มาหลายงวดแล้วนะ6 8 2ใส่กัน1เข้าไปอีกนะนิดนึงนิดนึงนิดนึง8 2 8 8 2 2 8 8 1 1 8 8 6 6 8 2 1 1 2 2 6 6 2 1 6 6 1 8 2 1 8 2 6 8 1 6 2 1 6โอเคเรียบร้อยขอให้ท่านเฮงเฮงเฮงสวัสดีครับ